สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาตำน้ำพริกปลาทูมะเขือพวงกันนะคะ หรือเรียกง่ายๆว่าเบร๊าะตร๊อบค่ะ วัตถุดิบหลักของเรานะคะ มีปลาทู ปลาร้าปิ้ง กระเทียม หอมแดง พริก ที่สำคัญขาดไม่ได้เลยค่ะ มะเขือพวงอ้อๆของเรา มาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ นำพริก หอมแดง กระเทียม และมะเขือพวงหรือว่าเบร๊าะตร๊อบของเราเนี่ยลงไปคั่วนะคะ ใช้เวลาสักพักเลยค่ะ พอคั่วสุกได้ที่แล้วนะคะ จากนั้นเราก็นำขึ้นมาค่ะ เพื่อที่จะนำไปตำน้ำพริกของเรากัน ตำตำตำค่ะ ตำให้ละเอียดเลยค่ะ ดูสิควันยังพวยพุ่งอยู่เลย พอเราตำเครื่องของเราละเอียดได้ที่แล้วนะคะ เราก็มาใส่ปลาทูแล้วก็ปลาร้าปิ้งที่เตรียมไว้ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตำอีกให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันค่ะ ปรุงรสด้วยผงชูใจเล็กน้อยค่ะ ตามด้วยมะนาวค่ะ ครั้งนี้เราใส่มะนาวประมาณหนึ่งลูกกับอีกหนึ่งเสี้ยวนะคะ จากนั้นก็ตำให้ส่วนผสมและเครื่องปรุงของเราทุกอย่างเข้ากันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำพริกปลาทูมะเขือพวง หรือภาษาเขมรเรียกว่าเบร๊าะตร๊อบค่ะ แซ่บเวอร์ ไปกินกันเลย จัดใส่จานพร้อมเสิร์ฟพร้อมผักสดๆกรอบๆเลยค่ะ